ของเทศบาลเมืองบึงกาฬเพิ่งได้ไปร่วมงานด้วยก็เลยส่งข่าวมาให้นำเสนอให้เนาะ
ครับ อืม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 ครับ
โดยเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีพันเอกดรสุจิรชัยมหาธรรม รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานพิธีครับเปิดการฝึกอบรมจัดตั้ง หมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง หรือตัวย่อมันก็คืออพป บ้านโคกกระแสหมู่สอง แล้วก็บ้านโคกแสงทองหมู่สิบห้า ตำบลบ้านต้องอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬประจำปี สองห้าหกสี่ ณ ศาลากลาง หมู่บ้านโคกกระแสหมู่ที่สองตำบลบ้านต้องอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬพร้อมกับบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่องนะครับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ มีราษฎรเข้ารับการฝึกอบรมจำนวนห้าสิบคน ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม หกสี่ ที่ผ่านมานี่แหละนี่มีการฝึกได้พี่จึงรู้
อืมโอ
นี่เอาเทวาไปฝึกได้
้ถือปืนเรียเลยตัวนี้
โอ้ปืนมาบางใหญ่เลย
โอ้ย ฝึกได้นี่
นี่แมนวิธีการฝึกนี่ยิงปืนนี่อันนี้ยิงอีหลีได้นี่ทดสอบการยิงนี่
อ่าตั้ม อืม
ครับมึงดู ต้องทดสอบมีลูกซองปั๊มเนี่ยมีปืนหลายขนาดให้ให้ได้ทดสอบกัน
ตั้ม อืม ตั้ม นี่
อืมมีเป้าหมายเป้าให้ยิงเนาะ
อืม ขนาดเป็นการฝึกอบรมเนาะ
นี่ ไปฝึกอยู่โนนอันบวกอันหลุมในเนาะนี่เนาะ
ทางอปพการป้องกันภัย
อืม ครับ
อืม
อาสาสมัครและป้องกันตนเองเนี่ย
อ
ทางด้านเพิ่นืไปร่วมกัน
ม
นี่ดิมีโอ้ลูกซองก็มีอ่าทดสอบอันนี้สิทำลายล้างอันสิหลายกว่าเนาะ
ลูกซ่องเนี่ยน่ะนะ ระวังเด้อระวังเด้อ
หาหาเพิ่งบนยิงบ่นี่
เจ็บเด้อเจ็บเด้อหงายทวนเด้อ
เออครับ โอ้ดันดิดันบาตึกไปได้นี่คนนี้ก็ได้ยิง้เนาะ
โอ อันนี้บาไปนี่เอิ้งเลยเด้อเงือกเด้อความแห้งของเพิ่นนะครับการจุดระเบิดของเพิ่น
อืมนี่ อืม พูดแล้วนี่การพักนี่จับยกสอนในมันสอนเออสอนวิธีดีผู้ยิงก็มีเด้เออคุณ
จับดีๆมันจะแตกใส่หมู่นี่นะเพิ่นว่า แม่นอืมอ่ะนี่นี่การ ประทับพับบาเข้าไป
โดยมีหัวหน้าส่วนราชการนะครับเพื่อร่วมเป็นเกียรติและก็ประกอบด้วยนายออมสินคำมุกนายอำเภอเซกา
อืม
นายอุบลพหลทัพนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านต้อง นายแสงจันทร์กันยางพัฒนาการอำเภอเซกา
อืม
และก็นายมงคลพระราพระราลีนะครับผู้อำนวยการ งานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและ การศึกษาตามอัธยาศัยหรือว่ากศนเฮานี่แหละ
อืม
นายประพันธ์ บรรณาคำนายลือชัยขำหงสากำนันตำบลบ้านต้อง
อืม
แล้วก็นายชุมพลพหลทัพ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านต้อง
อืม
แล้วก็มีนายวัฒนาจันโคตรผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านเนาะบ้านต้องโคกกระแซและกับผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับนี่เพิ่นที่มีสอนวิธีการนี้วิธีการปลูกนะครับนี่พวกเชื้อต่างๆการเฮ็ดต่างๆพร้อมเด้
อ
นี่มีการมอบต้นไม้อีกเออต้นบักอัน
ืมนี่เด้ หม่องม่วง
มะม่วงเนาะนี่แล้วก็มีการมอบใบประกาศได้หลังจากอบรมแล้วครับฝึกกันตั้งแต่สิบห้าถึงยี่สิบสามหมดเด้
อืม โอ
นี่ถ่ายรูปหมู่ความ
้ อืมอืมอืมใส่หน้ากากดีใส่หน้ากากดีดี
ครบเสร็จเลย แม่นป้องกันในเรื่องของตรงนี้ด้วยนี่เด้มอบให้
อืมอืม ครับ
ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านเด้โซนนั้นไปเด้อบรม
แม่นแม่นผู้ใหญ่บ้านต้องอบรมนี่เด้
อ่านี่ครับรับ
ยิงปืนนี่เห็นบ่ทั้งผู้ช่วยเห็นบ่
ไปประกาศเรียบร้อยอ่า
ผู้ช่วยก็มาคือกัน
อ่าครับโอ้ย
นะครับต้องมาฝึกผู้ช่วยผู้หญิงก็ต้องยิงคือกันเด้เจ้า
น่าจงเฮ็ดเป็นคือกันเด้
เจ้าเป็นผู้หญิงเจ้าต้องยิง
ผู้หญิงยิงเรือบ่
อืม เออยิงเรือจมเลย
ไม่
อ่าตั้ง
นี่แหละเป็นการป้องกันเนาะการการฝึกด้วยนะครับผู้ลางคนเฮ็ดบ่เป็นบ่ฮู้จักเลยเด้
อืม กำนันผู้ใหญ่บ้านแม่นต้องเรียนรู้การใช้อาวุธปืนนำ
นอกจากต้องไปฝึกอืม แม่นครับ
นะครับอืม
แล้วก็การฝึกยุทธวิธีการหมู่การโผการช่วยเหลือวิชาชีพการ
แม่น
เฮ็ดจังไดยามเกิดเหตุเกิดหยังมาเฮ็ดจังไดการ
แม่น มันจังสิเอ่อคล่อง
เออปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างสิครับเมื่อ
อืม
เฮ็ดอะไรอะไรอย่างโอ้ก็ถือว่าเป็นการ
ครับเป็นการเตรียมความพร้อม
แม่นอบรมที่ดี
ครับ
กับโครงการที่มีชื่อว่าจัดตั้งหมู่บ้านอาสาสมัครอาสาพัฒนาและก็ป้องกันตนเองหรือว่าอพปนั่นเองนะครับ
อพ
อืม
ป
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรแอสตราแซน ที่มีส่วนผสมของเปลือกมังคุดสกัด สาหร่ายแดง และสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมาย สอบถามโทร ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวงไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้